คะหนึ่งสอง
ปอปลาทีวี ไปเลย
โอ้โห สอง สาม สอง พี่โดดเล็กอ้มปุ๊บคือเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำเลยอะเฮ้ย เด็กนะคะ ฝั่งของปลาดาวนี่คือด้วย เฮ้ย เอาไปเอาตัดสินใจเอาอันนี้อ่ะ ฮู้
ปอปลาทีวี